สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ พามาชมแม่หลักพ่อหลักนะครับ ผมที่เราจะทำขึ้นมานะครับ อันนี้แม่ M16 นะครับ แม่ M16 นะครับ จ่ายลูกชนะเงิน แสนที่ไก่ทองท่าพระแล้วนะครับ ผมแล้วก็ ลูกๆกำลังโลดแล่นเลยนะครับ ผม ชนชนะสวยๆนะครับ อันเดียวอันกับหน่อยนะครับ เป็นไก่เดินดีประกบดีนะครับ แม่นี้จ่ายลูกไก่เดินดีประกบดีนะครับ แล้วก็ อันนี้เจ้าซอมบี้นะครับ เจ้าซอมบี้นะครับ ซอมบี้นะครับ คู่นี้นะครับ เป็นคู่ที่จ่ายลูกชนะเงินแสนนะครับ แต่ผมเห็นลูกเจ้าซอมบี้แม่อื่นแล้วนะครับ ก็ไม่พลาดนะครับ แม่อื่นก็ไม่พลาดนะครับ แม่นี้ก็เจ้าของเก่าเขาบอกว่าเขาลอง3แม่ไว้แล้วนะครับเลยลอง3พ่อนะครับ คือดีหมดเลยนะครับ ลอง3พ่อคือดีหมดเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ มาแนะนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่นำเข้ามาใหม่นะครับ ก็เอามาสร้างกุดโง้งขึ้นมาใหม่นะครับ ผม โชคดีที่เราเหลือคาปูนะครับโชคดีที่เราเหลือคาปูไว้นะครับ คาปูกำลังแม่พันธุ์เริ่มไข่แล้วครับกำลังไข่นะครับ แม่พันธุ์เริ่มไข่นะครับ เจ้าซอมบี้นะครับ เจ้าซอมบี้ อันนี้ผมตั้งชื่อใหม่เป็นเจ้าซอมบี้นะครับ เจ้าซอมบี้นะครับกำลังผสมกับ ลูกสาวเจ้าคาปูอยู่นะครับ ลูกสาวคาปูบวกแม่เบอร์1นะครับ ดีที่รอดไว้ให้ผม3ตัวนะครับ ลูกสาวคาปูบวกแม่เบอร์1ก็เดี๋ยวซอมบี้เข้าเลยนะครับ รับประกันนะครับ ชุดนั้นนะครับ ชุด ซอมบี้บวกคาปูนะครับ 1,000,000%นะครับ เก่งแน่นอนนะครับ มั่นใจมากเพราะมันเป็นแม่ที่จ่ายลูกเห็นแล้วอ่ะ ก่อนที่หมาจะเข้าผมคัดไว้หลักๆเลยเนี่ย ประมาณ10กว่าแม่เป็นแม่ที่จ่ายลูกชนะทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใหม่ พูดถึงก็ไม่ได้เริ่มต้นใหม่อะไรมากเพราะว่าผม พอถ้าเริ่มแล้วก็เอาแบบใช้งานได้เลยมาดีกว่านะครับ ต้องแบบนี้นะครับ ตัวนี้จ่ายลูกนะครับ ผมที่ผมเห็นนะ2627นะครับ เจ้าซอมบี้นะครับ27 27นะครับ ก็เอาไปลุยกับพม่าสบายนะครับ จะไม่ได้จ่ายลูกลอยถึง3โลนะครับ จะไม่ได้จ่ายลูกถึง3โลนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมเดี๋ยว เอาเข้ากับลูกสาวคาปูมั่นใจเรื่องกระดูกขึ้นมาอีกนะครับ กระดูกจะใหญ่เลยนะครับ แม่นี้ใหญ่นะแม่นี้2โล2โลเอ็ดนะครับ สวยนะครับ เจ้าแม่ M16 นะครับ แม่ M16 กับซอมบี้นะครับชุดนี้ ยอดสั่งจองมาแล้วนะครับผม2คู่นะครับผมก็ รอก่อนนะครับ รอนะครับแล้วก็ พักพวกทีมงานนะครับที่เห็นลูกเขาก็ทักมาจองแล้วนะครับ ทักมาจอง1ข้อ1คู่นะครับผมแล้วก็ทีมFC ในช่อง YouTube นะครับ ในช่องเราเนี่ยทักจองมาแล้ว1คู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำสาวกันครับ เพิ่งแยกลูกเขาออกไปนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็หลักๆของเราเลยนะครับอย่าลืมนะครับเจ้าคาปูนะครับจ่ายลูกมีผลงานนะครับ ชนะ 82,000 ตัวแล้วนะครับผมแล้วก็ลูกๆเขาชนะเยอะนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับช่วยติดตามกุดโง้งเราด้วยนะครับตอนนี้เราขึ้นตะข่าย เหล็กไว้แล้วนะครับ ล้อมอีกชั้นหนึ่งนะครับล้อมอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีชั้นนอกอีกนะครับ มีชั้นนอกอีกนะครับล้อมไว้หมดแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับอันนี้รอเดี๋ยวช่างมาติดประตูให้นะครับ อันนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งก็น่าจะอยู่นะ น่าจะอยู่เพราะว่าทั้งหมดมันจะเป็น3ชั้นนะครับก่อนจะถึงตัวไก่นะครับ3ชั้นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราติดกล้องวงจรปิดให้สัญญาณเตือนนะครับ กว่าจะถึงคอกเรานะครับก็ ใช้เวลานะครับไม่ใช่เมื่อกี้ก็ หลุดเข้ามาแล้วถึงเลย โอเคครับผม ยังไงก็ฝากพี่ๆช่วยติดตามชุดนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ